มาติดตามช่วง D Showcase นะครับ วันนี้อุปกรณ์ที่เราจะนำมารีวิวเป็นสมาร์ทโฟนครับจากค่าย vivo รุ่นนี้น่าสนใจทีเดียวนะครับ มีการวางจำหน่ายออกมาแล้ว กระแสการตอบรับจะเป็นอย่างไร การใช้งานจะเป็นอย่างไร และรูปร่างหน้าตาจะโดนใจหรือไม่ ต้องถามจากคุณแพทครับ สวัสดีครับคุณแพทครับ
สวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้ววันนี้มาพร้อมกับสมาร์ทโฟนใช่ไหมฮะค่ายนี้เรายังไม่เคยนำมารีวิวเลย
ครับผม ใช่ก็
เป็นค่ายน้องใหม่เหรอคะหรือว่ายังไง
ถามว่า vivo เข้ามาในตลาดไทยประมาณปีหนึ่งตั้งแต่สิงหาคมปีที่แล้วนะครับ
นะ
เพียงแต่ว่า
อ๋อ
ด้วยการทำตลาดของ vivo เนี่ยจะเน้นในกลุ่มตลาดระดับกลางก็คือช่วงระดับราคาประมาณ10,000
ครับ
บาทนะครับทำให้ตัวรุ่นที่ออกมาแต่ละรุ่นก็อาจจะไม่ได้โดดเด่นขึ้นมานะครับ
อ๋อครับก็คือรุ่นสูงสุดของเขาอาจจะประมาณหมื่น
เป็นหมื่นกลางๆใช่
ก็จะเน้นกลุ่มผู้ใช้ระดับกลางใช่ไหมครับ
ใช่
ที่ไม่ได้เป็นเครื่องระดับต้นหรือว่าไม่ได้ระดับสูง
ต้อง ก็คือกลุ่มผู้ใช้ที่อยากได้เครื่องที่แบบสเปคดีในราคาที่คุ้มค่าอย่างนั้นมากกว่านะครับ
อ๋อครับก็ปรากฏว่าตอนนี้ vivo ก็ออกมาทำตลาดบ้านเราออกมาแล้วหลายรุ่นบ้างหรือยังตอนนี้
ใช่ ใช่ ก็คือออกมาหลายรุ่นแล้วครับ แต่ว่าตัว
อ่า
vivo เนี่ยจะเน้นในเรื่องของพลังเสียง ถ้าเคยได้ยินกันก็คือ
แล้วฮะ
vivo จะเด่นเหมือนแบบก็มาคล้ายๆกับตัว oppo นะครับที่ชูจุดเด่นในแง่ของเสียงของกล้องอะไรอย่างเงี้ยอือหือ
อืม ฮะ ฮะ อ๋อครับเอาล่ะตัวล่าสุดที่เราจะนำมาให้ดูกันวันนี้นะฮะก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมเห็นแล้วโอ้โหการออกแบบก็สวยงามแล้วก็บางบางนะฮะบางมากทีเดียว
ครับผม ใช่ ใช่ ครับผม
วันนี้ vivo ที่นำมาเป็นรุ่นอะไรแล้วก็
ครับผม
อยู่ในซีรีส์ไหนยังไงครับ
ก็คือตัวนี้ก็คือเป็นตัว X5 Pro นะครับก็คือจะอยู่ในซีรีส์เกือบเกือบ
ครับ ครับ
high-end สุดของ vivo ก็คือในอนาคตเนี่ยอาจจะมีรุ่นที่เป็นแพงกว่านี้ออกมาเพียงแต่ว่าอันนี้ก็คือถือว่าตัวนี้อยู่ในระดับที่ high-end สุดในเวลาปัจจุบันใช่
เอาล่ะฮะ อืม ในตอนนี้ นะฮะที่มีการวางจำหน่ายมารุ่นนี้วางจำหน่ายในบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับผม ใช่ วางจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือตัว
อ่า ครับรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงครับ
ก็คือจะอันนี้นะครับ
แอนแอนแอนนี่แหละครับ
คือถ้าดูด้วยแง่ของการออกแบบเนี่ยก็คือถามว่าจะเหมือนกับ
ครับ
Apple ค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม อืม
ก็คืออย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็คือจะใช้เป็นกระจก
เอาด้านหลังเป็นกระจก
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหลังเนี่ยนะครับ
ผมนึกถึง Xperia เลยที่เป็นกระจกหน้าหลัง
ใช่ คล้ายๆนะครับ แล้วก็มีอลูมิเนียมเป็นขอบ
ครับ
อันนี้ก็คือเป็น unibody เหมือนกันนะครับ
แต่ขอบอลูมิเนียมเนี่ยทำให้ผมมองคล้ายๆกับ Apple เหมือนกันนะฮะ
ใช่คือถ้ามองข้างล่างนี้ก็ใช่เลยนะมีลำโพง้สองข้างแล้วก็มีที่ชาร์จอยู่ตรงกลาง
โอ ใช่ใช่ ครับ
นะครับ ก็คือตัวเนี้ยความบางมันจะอยู่ที่ 6.2มิลลิเมตรนะครับก็คือถือว่าบาง
อืมบางมากฮะ
แต่ว่าตัว
ครับ
vivo เนี่ยจะมีรุ่นที่บางกว่านี้อยู่แล้วนะครับบางกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ
แล้วฮะครับ ครับ
แล้วก็ตัวหน้าจอจะอยู่ที่ 5.2 นิ้ว เป็น Full HD
นี่ฮะ 5.2 กำลังดีฮะ
นะครับ แล้วก็
ปุ๊บ
ขอบจอเนี่ยจะค่อนข้างบางนะครับแล้วก็
ตรงนี้ฮะ
ก็คือในแง่ของสเปคภายในของตัว vivo X5 Pro เนี่ยจะคือใช้ตัว CPU Snapdragon
ครับ
นะครับ 615ที่เป็น
ครับ
Octa Core นะครับแรมที่ให้มาจะอยู่2
อืม
กิก
อืม
นะครับ แล้วก็ตัว Android ที่เป็นอันนี้เป็น 5 แล้วก็คือเป็น Lollipop แล้วครับผม
อ๋อครับก็ให้เป็นLollipop แล้วนะฮะ 5
ใช่แล้วก็ ROM ที่ให้มาในเครื่องจะอยู่
ครับ
16 กิกนะครับ แต่สามารถใส่
โอ้ครับ
micro SD card เพิ่มได้ครับ อันนี้คือสเปคโดยคร่าวๆของตัว vivo X5 Pro
อ๋อ ครับ เห็นรองรับ 4G ด้วยใช่ไหมฮะผมเป็นสัญลักษณ์
ใช่รองรับ
4G ขึ้นมา
ใช่ครับผม
ขึ้น 2D เลยสัญลักษณ์ 4G
อ่าฮะ
มี 4G ตรงนี้ด้วยแล้วก็มีตรงนี้ด้วย
ก็คือตรงนี้ถ้าสมมติเราต่อ Wi-Fi มันก็จะขึ้นเป็นสัญลักษณ์ Wi-Fi แทนนะครับ
อ๋อครับวันนี้เราใช้
อือฮึ นะ
4G อยู่
ใช่ แล้วก็ทีนี้มาดูในแง่ของ
ครับ
interface กัน interface ของตัว vivo เนี่ยถือว่าทำออกมาให้แบบใช้งานง่ายสำหรับคนที่ไม่เคยใช้สมาร์ทโฟนมาก่อน
อืม ครับ เห็นครับ อืม
เพราะว่าโอเคมันไม่มีหน้าเมนูที่เราต้องกดเข้าไป
อืม
ก็คือแอปพลิเคชันจะอยู่ที่แบบ
ครับ อยู่เลย
หน้าตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ในการใช้งานคือการตั้งค่าต่างๆเนี่ยก็สามารถกดเข้าไปตรงนี้ตั้งค่าได้
อ่ากดใช้งานได้เลย
หรือว่าจะใช้ลาก
อ่า
หน้าจอขึ้นมาเนี่ยนะครับ เรียกดูแอปพลิเคชันที่ใช้งานล่าสุดนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ตั้งค่าแบบพวกการเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
อันนี้
นึกอะไรไม่ออกนี่รูดขึ้นมาเลยนะฮะลากขึ้นมาเลย
ลากขึ้นใช่ก็คือถ้าถามว่าก็จะคล้ายๆกับ iPhone แหละที่แบบ
ครับ
ลากขึ้นแล้วก็จะมีตัว
อ่าฮะให้ตัก
ตั้งค่าขึ้นมา
ปรับตั้งค่าได้
ใช่แต่ว่าตัวส่วนของ notification ก็ยังมีอยู่เหมือนเดิม
ครับ
ก็คือลากจากข้างบนลงมานะครับ
อืม ครับ
แล้วก็อีกอันหนึงก็คือสามารถ search ข้อมูล
อืม
ในเครื่องได้ด้วยการลากนิ้วลงมานะครับ
ครับ ครับคล้ายๆ iPhone นะฮะ
มัน ก็คือจะมีเป็นบล็อกขึ้นมาให้กรอกข้อมูลเลยนะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้ถ้าถามว่าฟังก์ชันพิเศษของตัว vivo X5 Pro เนี่ยจริงๆ คืออะไรก็คือจะอยู่ในแง่ของกล้องนะครับ
อ๋อเหรอฮะครับ กล้องถ่ายรูป
ตัวกล้องเนี่ยจะอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล แต่ว่าตัวมันจะมีเทคโนโลยีในการโฟกัสเนี่ยเขาเรียกว่า
โอ้โฮ
PDAF ก็คือ
เหรอฮะ
มันจะโฟกัสค่อนข้างเร็วนะครับ
อืม
แล้วก็สามารถกดแล้วก็โฟกัสแล้วถ่ายรูปได้เลย
ครับ ก็ให้ถ่ายได้เลยครับ
นะครับ ใช่อีกส่วนหนึ่งก็คือตัวของเซลฟี่นะครับ
ครับ
กรณีที่แบบเราถ่ายหน้าจอกันอย่างเงี้ย
อือฮึ
มันจะมีโหมดที่แบบระบุว่าเป็นเพศไหนเพื่อ
อ๋อเหรอครับ
เวลาเราใช้งาน Beauty Mode เนี่ย ถ้าสมมติเป็นผู้หญิงมันก็จะ
ครับ
Beauty Mode เฉพาะผู้หญิงแต่ว่าผู้ชายเนี่ยก็คือจะใช้หน้าปกติ
อ๋อ อ๋อ
นี่คือที่เพิ่มเข้ามานะครับ
ครับ
ก็คือหมายถึงว่าเป็นจุดที่น่าสนใจ นอกจากนี้ก็ยังมีแบบพวก
อืม
โหมดในการถ่ายภาพพิเศษอย่างใช้มือถ่ายภาพ palm selfie อย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ จะมีพาโนรามามีอะไรอย่างงี้ให้เลือกปกติเนี่ยนะครับที่บอกว่าเป็น gender เนี่ย
ครับเป็น Scene Mode นะอ๋อครับเลือกด้วย
จะมีเลือก gender ได้ตั้งเวลาถ่ายได้
คนใช้เพศไหนมัน
อันนี้ก็คือใช้มือถ่ายไอ้ที่เป็น
ครับ
palm
แบนไว้ก่อนปุ๊บเอามือออกถ่ายได้เลยนะครับ
ใช่ฮะ นะครับจะมีขึ้นมาให้ตั้งค่าตรงนี้หมดเลยข้างๆครับ
ครับ
ก็อีกอันหนึงก็คือพวกฟังก์ชันลัดในการใช้งานต่างๆเนี่ยสมมติเราปิดหน้าจอเราสามารถแตะหน้าจอเปิดได้นะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ว่าลากลงเพื่อเข้าโหมดกล้องนะครับลากขึ้นเพื่อปลดล็อกอะไรเงี้ย
ครับ อืม อืม
เนี่ยนะครับมันก็จะนี่คือปลดล็อก
เห็นไหมมันก็จะ มันก็จะตอบสนองการใช้งานของเราได้ลูกเล่นเยอะเหมือนกัน
ใช่ก็คือถ้าถามว่าการใช้งานทั่วไปเนี่ยก็คือรองรับการใช้งานอยู่แล้วกับราคาระดับนี้คือตัว vivo เนี่ยเปิดมาที่ 13,900บาท ก็คือว่าถามว่าสูงไหมก็ไม่สูงกับสเปคที่ได้
อืม ครับครับ
แล้วก็
ครับ
รองรับ 4G ด้วย แล้วก็การดีไซน์ที่แบบค่อนข้างถือว่าสวยนะครับมีโดยรอบตัวเครื่องมันก็จะมีแบบช่องหูฟังมี
อา อืม
กล้องพร้อมไฟแฟลชนะครับ
ฮะ
ข้างหลังก็จะเป็น
มีไฟแฟลชให้ด้วยสัญลักษณ์นะ
สัญลักษณ์ต่างๆนะครับ แล้วก็
ฮะ
ตัวนี้จะเป็นถาดซิม โดยสามารถใส่เป็น
ครับ
micro SD card อันหนึ่งแล้วก็ micro SIM card อันหนึ่งนะครับ
อ๋อ
นี่ปุ่มเปิดปิดเครื่องแล้วก็ปุ่มปรับระดับเสียงแค่นี้
ครับ ครับ
ใช่
ตัวของวัสดุที่ดูนี่ค่อนข้างจะหรูหราพอสมควรทีเดียวนะครับเห็นที่บอกไว้ว่าเป็น
ใช่ ครับผม
unibody เนี่ยฮะตรงส่วนของอลูมิเนียมตรงนี้แล้วก็ด้านหน้าเป็นกระจกด้านหลังเป็นกระจกอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ ที่ใช่แล้วก็ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือหูฟังที่แถมมาให้นะครับ
แล้วฮะ
จะเป็นหูฟังแบบไฮไฟด้วยเป็น
อ๋อ
hi-res ด้วยก็คือเนี่ยมันจะมีระบุเลยว่า
ครับ ฟังระบบ Hi-Res เลยนะครับรองรับความละเอียดของเสียงได้นะฮะ
ใช่ ครับเพราะว่าตัวนี้มันจะมีชิปไฮไฟอยู่ในตัวด้วยนะครับ
อ๋อ
ก็คือเป็นอีกจุดเด่นหนึ่งของตัว vivo เนี่ยแหละว่าสามารถเล่นเพลงความละเอียดสูงได้
ครับ
นะครับ
อ๋อ Hi-Res ไม่มีปัญหาเลยนะครับ
ใช่ ก็จะมี
มีหูฟังมาให้ด้วยครับ
หูฟังให้เป็นหูฟังแบบ in-ear นะครับ
ครับเสียบเข้าไปในหู
แล้วก็ ในกล่องนอกจากจะมีหูฟังมีที่ชาร์จมีให้ก็จะมีเคสให้ด้วยเป็นเคสใส
ครับ
นะครับ
เราไม่ต้องไปซื้อเคสเลยสิครับถ้าอย่างนั้น
ใช่เคสใสจะอยู่
ก็มีเคสนะฮะ ถ้าไปอยู่ในกล่องนี้ก็จะมีการจัดระเบียบวางมาให้
ก็คือ จัดระเบียบก็คือถือว่าทำออกมาออกแบบได้ค่อนข้างดีนะครับ
ครับ
นี่ก็คือเคสใสที่ให้มานะครับ
จะเป็นของรุ่นมาเลยนะครับ
ก็คือสามารถ ใช่
นี่ออกแบบสวยทีเดียวครับมีส่วนที่เป็นด้านด้วยแล้วก็เป็นส่วนที่เป็นเงาด้วยนะครับแล้วก็บอกถึงยี่ห้อตรงนี้สามารถใช้ได้ครับ
ใช่ครับผม
มีฟิล์มให้ด้วยหรือเปล่า
มีฟิล์มให้ด้วยอันนี้ติดเรียบร้อยแล้วใช่
โอ้โหครบเลยนะครับ ซื้อทีเดียวกล่องเดียวนี่ยกไปแล้วสามารถที่จะ ติดฟิล์มเองแล้วก็ เคสใส่ได้เองเลยไม่มีปัญหา
ใช่ก็คือพร้อมใช้งานเลยนะครับ
ครับ
นอกจากในแง่ของการฟังก์ชันลัดแล้วนะครับ
อ่าฮะ
มันก็จะมีอันนี้เราสามารถเข้าไปตั้งเองได้ว่า
ครับละเอียดเลย
การใช้งานอัจฉริยะเนี่ยนะครับ
อ๋อ
ตัว Smart Wake อันนี้ก็คือที่บอกไปเมื่อกี้ว่าเลื่อนขึ้นปลดล็อกเลื่อนลงเข้าโหมดกล้องนะครับ
ครับ อืม
มันก็จะมีตัวอักษรอื่น
อืม ตั้งได้ตรงนี้ครับ
ใช่ นอกจากตัว C เพื่อเข้าสู่การโทรก็คือเหมือนแบบ call นะครับ
คอฮะ
ตัว add เข้าอีเมลอันนี้นะครับ อันนี้คือฟังก์ชันหนึ่งที่เพิ่มเข้ามา
อืม อ๋อ
แล้วก็อีกอันหนึ่งคือใช้งานโดยไม่สัมผัสก็คือ
อ้าวเหรอแล้วทำไงฮะอ๋อเหรอฮะ
ปัดหน้าจอเนี่ยนะครับ อย่างสมมติ
อา
กรณีหน้าจอปิดอยู่ เช็คดูภาพพักหน้าจอก็คือสามารถเอามือปัด หน้าจอมันก็จะติดขึ้นมาโดยที่เราไม่ต้องกดเองนะครับ แต่อันนี้มันแสงมันเยอะมันก็เลยจะไม่ติดนะครับ
อ๋อ ฮะ ฮะ โอ้โฮ
มีหน้าจอสว่างอัตโนมัติอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
แตะก็คือไอ้ที่แตะหน้าจอสองครั้งแล้วจอติดนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีเขย่าเปิดไฟฉาย
อือฮึ
อย่างสมมติ
อือฮึ อะฮะ
เขย่าเครื่อง
มันมืดๆนะแค่เขย่าเครื่องเท่านั้นเองไฟฉายมันก็จะเปิดเองใช่ไหมครับ
มืด ใช่ นะครับ แล้วก็จะมี
อ๋อ อา
การซูมโดยเอียงโทรศัพท์อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้คือที่เพิ่มเข้ามา
อืม
แล้วก็
อืมโอ้โฮลูกเล่นเยอะมาก
จะมีการใช้งานมือเดียว อย่างสมมุติว่าถ้าหน้าจอมันใหญ่เกินไป
ครับ
ก็คือมันจะย่อแผงปุ่มโทรศัพท์ลงมาให้แบบใช้งานมือเดียวได้เนี่ยนะครับ
อืม ย่อลงมาให้ อ๋อ
ส่วนที่เหลือก็คือจะเป็นการตั้งค่าปกติของ Android อย่างตั้ง
ครับ
Wi-Fi เปิด Hotspot เนี่ยครับเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ
ครับ
ตั้งความสว่างหน้าจอตั้งเสียง
อืม
ตั้ง Wallpaper เนี่ยนะครับ
อืม
โดยตรงนี้มันจะมี iTheme ขึ้นมา ก็คือเราสามารถเข้าไปเลือกเปลี่ยนธีมได้นะครับนอกจากนี้ตัว
ครับ iTheme ครับ อ๋อ
vivo ที่ให้มาเนี่ยมันจะมีตัวจัดการไฟล์มี vivo Cloud อันนี้คือระบบฝากไฟล์ของตัว vivo ให้เพิ่มมาให้ด้วยนะครับ
ครับ vivo เขาครับ
ที่เหลือก็จะเป็นเหมือนเครื่องมือปกติที่มากับ Android อยู่แล้วนะครับอย่างเครื่องคิดเลขโน้ตบันทึกเสียงวิทยุเนี่ยนะครับ
อ่า อ๋อ อืม อืมผมเรียกว่าใช้งานในชีวิตประจำวันนี้ไม่มีปัญหาเลยอยู่แล้วนะฮะค่อนข้างจะมีสเปคที่รองรับพอสมควรทีเดียว
อืม ใช่ ครับผมสามารถ
สำหรับคนที่ใช้งานสมาร์ทโฟนมาเนี่ยนะฮะระดับหนึ่งก็
ใช่
ใช้งานได้หลายอย่างแล้วก็หลากหลายไม่ใช่สมาร์ทโฟนระดับที่แบบ
อือหือ
ต้นๆ
ใช่ก็คือ
เป็นระดับที่ใช้งานได้จริง
ถือว่าเป็นกลุ่มที่ vivo มองว่าโอเคกลุ่มเนี้ย
อืม อืม
ถ้าซื้อแล้วเขาต้องพอใจกับแบรนด์ด้วยนะครับแล้วก็ด้วยคุณภาพของมันที่
อืม อ่า
ประสิทธิภาพการใช้งานโอเคราคาคุ้มค่าเนี่ยนะครับอือหือ
อ่า จะเห็นว่าใส่ลูกเล่นมาค่อนข้างเยอะพอสมควรทีเดียวนะฮะเพื่อตอบสนองความต้องการที่หลากหลายโดยเฉพาะเอาใจคนที่
ใช่ ครับผม คนที่ชอบกล้องชอบถ่ายเซลฟี่ด้วยนะครับอย่างโหมดตัว
อ่า อืม อ่า
เลือกเพศได้เนี่ยนะครับอืม
ฮะ ฮะฮะก็ดูว่าเป็นมือถืออีกตัวหนึ่งแหละที่มีความน่าสนใจถ้าไม่ติดกับแบรนด์นะเพราะว่าแบรนด์นี้เนี่ยต้องถือว่าค่อนข้างจะใหม่
ใช่ ใช่ ที่ก็ถือเป็นแบรนด์ใหม่ใช่ครับผมที่เขาเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยใช่อืม
ใช่ใช่ อืม อืมแต่ถ้าพูดถึงเรื่องประสิทธิภาพเนี่ยเรียกได้ว่าไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะฮะก็สามารถสู้แบรนด์ใหญ่ๆได้พอสมควรทีเดียวนะครับ
ใช่ ครับผม อืม ครับ
แล้วก็ตอนนี้ไม่ทราบว่าถ้าจะไปซื้อเนี่ยมันจะมีวางจำหน่ายอยู่ที่ไหนบ้างอะไรยังไงบ้างฮะ
ก็คือตามตัวแทนจำหน่ายทั่วไปอย่างพวก TG Phone J-Mart นี้ก็มีแล้วแล้วก็จะมี
อืม อืม
vivo Shop เองด้วยที่ตอนนี้มีอยู่ประมาณ5สาขาทั่วประเทศนะครับแล้วก็จะทยอยเพิ่มสาขาเข้าไป
อืม อื ม อืม ครับมีสีอื่นอะไรยังไงให้เลือกบ้างไหมครับรุ่นนี้
ครับผม ตัวนี้จะมีเข้ามาสีเดียวครับผม
อ๋อฮะจะเป็นสีขาวลักษณะแบบนี้แหละนะฮะ
อืม ใช่ ก็คือจะเน้นในแง่ของรูปลักษณ์ให้มันดูสวยงามเป็นหลักมากกว่านะครับ
ซึ่ง
อันนี้ก็ข้างหลังก็จะมีเนี่ยบอกว่าดีไซน์โดย
อืม
vivo
ครับ
เนี่ยนะครับอืมครับ
vivo Mobile Communication นะครับเป็นชื่อของบริษัทนั่นเองแล้วก็บอกชื่อรุ่นไปว่าเป็น
ใช่ X5 Pro
X5 Pro แล้วก็ Design by vivo เองนะครับซึ่งก็เป็นมือถือค่ายแบรนด์น้องใหม่อีกค่ายหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะหลายๆคนถ้าเกิดแบบว่ามีความจำเป็นจะต้องใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนเนี่ยนะครับ
ครับผม ใช่ ครับผม
อาจจะใช้มือถือเครื่องหลักไปแล้วเครื่องหายมีปัญหาอย่างนั้นหรือว่า
อืม ก็ถือว่าอันนี้ก็จะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับการซื้อถ้าคนที่มีความรู้ในการใช้งานอยู่แล้วก็คือสามารถซื้อตัวนี้มาแล้วก็ทำงานประสิทธิภาพโอเคเลยใช่
ฮะ อืม อืม หรือถ้ารู้สึกว่าเอ๊ะมือถือรุ่นสูงๆปัจจุบันนี้ทำไมราคามันสูงจังเลยต้องเตรียมเงิน
สูงไปครับผม
20,000 เตรียม 20,000 แล้วก็ยังไม่พอตอนนี้ต้องเตรียม
อืม
30,000 นะฮะ
30,000 ครับผม
ถึงจะได้รุ่นท็อปในแต่ละยี่ห้อเนี่ยนะฮะ
ใช่
อันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจที่มันก็สามารถใช้งานได้แล้วก็เรียกได้ว่าประสิทธิภาพเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีเลยล่ะนะฮะเท่าที่ลองดูอันนี้ก็เป็นจุดสำคัญนะครับที่อยากให้ไปลองทดสอบดูว่า
ครับผม ครับ
ใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเหมาะกับเรามากน้อยแค่ไหนก็ต้องไปดูของจริงกันที่ศูนย์บริการนะครับวันนี้ขอบคุณคุณแพทที่มาให้ข้อมูลกับเรานะครับสำหรับสมาร์ทโฟน
ครับผม ครับ
vivo รุ่นนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ
ในช่วงท้ายของรายการนะครับเราจะมาจับสลากหาผู้โชคดีที่จะได้รับรางวัลกระเป๋าผ้าใบจาก Big Data Experience ครับผู้โชคดีเราจะคัดเลือกมา2ท่านนะครับจากผู้ที่ร่วมสนุกใน Facebook ของรายการครับผู้โชคดี2ท่านนั้นได้แก่ ท่านแรกนะครับ คุณ ปิณพรสุวรรณมาลีครับ ส่วนผู้โชคดีท่านที่2นะครับได้แก่ คุณที่ใช้ชื่อใน Facebook ว่าธนงศรีเย็นใจพรกฤตกรใจพรเกษมครับ และเราจะจับผู้ที่ได้รับรางวัลสำรองนะครับไว้2ท่านด้วยครับ สำรองท่านแรกนะครับ ได้แก่คุณที่ใช้ชื่อใน Facebook ว่าเวลาในขวดแก้วครับ สำรองท่านที่2ครับ ได้แก่ ผู้ที่ใช้ชื่อใน Facebook ว่า ML Computer ตรังครับ แหมมาไกลน่าจะมาจากตรังทีเดียวนะครับ วันนี้หมดเวลาสำหรับ Digital to Go แล้วนะครับ เช่นเดิมครับ ช่องทางติดต่อของเราเข้าไปใน facebook.com ค้นหาคำว่า Digital to Go นะครับ รวมถึงติดตามเรื่องราว IT อัปเดตกันได้ตลอดเวลาในเว็บไซต์ manager.co.th/cyberbit ครับ สัปดาห์นี้ผมแจ็ครณชาติและทีมงานลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ